เคยไหม โกรธจนควันออกหู อยากจะเผาโลกทั้งใบให้วอดวายไปต่อหน้าต่อตา อาตมาเคยเห็นโยมทะเลาะกันเรื่องที่จอดรถ ถึงขั้นลงไม้ลงมือ สาเหตุก็แค่กูมาก่อน เรื่องเล็กๆ กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่โต โยมเคยสงสัยไหม ทำไมเราถึงควบคุมตัวเองไม่ได้ พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตนของเรา ความโกรธนั้นก็เช่นกัน มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป โยมลองสังเกตดูสิ ถ้าเราเข้าใจว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง เราจะไม่ยึดติด เมื่อไม่ยึดติด เราก็จะไม่เป็นทุกข์ ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่า ปล่อยวางคือความสุข ปล่อยวางไม่ใช่ละเลย แต่เป็นการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ลองเริ่มต้นวันนี้ มองทุกอย่างด้วยใจที่เป็นกลาง พิจารณาว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยงแท้ แล้วโยมจะพบกับความสงบ จำไว้ว่าสรรพสิ่งล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป แล้วอะไรคือความสุขที่แท้จริง พบกันใหม่ตอนหน้า